ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี FC แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกทุกท่านค่ะ ค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะ เอาก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องภูผาชาแนลนำนะคะ ที่สำคัญเรื่องกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเด้อนะคะ อย่าลืมกดไว้นะคะเนาะ สิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ จากทางช่องนะคะ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันว่าได้สำนักใดมาฝากมาตอนค่ะ วันนี้นะคะ มาในแนวทางของซอง 50,000 ล่างนะคะ รอบนี้ได้มาแล้วนะคะ บ่ต้องรอช้ารอนานนะคะ ทางช่องเฮาได้มาแล้วปล่อยเลยนะคะ ซอง 50,000 กับซอง 60,000 นะคะ ซอง 60,000 นี่ก็บ่ช้าปานใดเด้ค่ะ มาก่อนหวยออกประมาณ 2-3 มื้อ คือบ่แม่นค่ะ เว้าผิด มาหลังหวยออกประมาณ 2-3 มื้อ ซอง 50,000 คือกันนะคะ บางงวดก็มาหลังหวยออกประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อ บางงวดก็คือได้มาต่องวดเลยนะคะ ถือว่าแนวทางเขาดี FC ก็ติดตามกันตลอดเนาะ ได้โชคได้หมานกันตลอด รอบที่แล้วเพิ่นให้นะคะ สำหรับซอง 50,000 นะคะ มันจะเป็นเลขวิ่งล่างนะคะ สองตัวมาตัวนะคะ หรือว่าสองตัวนะคะ กอดข้อกันมาเลยนะคะ มาแบบนี้บ่อยเนาะ คืองวดที่แล้วนะคะ งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ เมื่อวานนี่ค่ะ ออกไปแล้วนะคะ ซอง 50,000 ให้ 1 กับ 2 นะคะ ปรากฏว่าเต็มๆ นะคะ กอดข้อกันมาเลยค่ะ 21 เนาะ FC กะ ผู้ที่รอคอยกะคงสิได้หมานได้เฮกันเนาะ ที่ติดตามแนวทางของซอง 50,000 อยู่ประจำนะคะ สำหรับซอง 50,000 นี่ ฉบับบ่ได้เก็บสถิติไว้นะคะ เก็บไว้แต่ว่าอยู่ที่บ้านอยู่สกลนะคะ บ่ได้เอามานำเนาะ เพราะว่าฉบับตอนนี้อยู่ มาพักอยู่ที่ปทุมนะคะ มาวิ่งงานแล่นรถนะคะ 10 ล้อนี่ล่ะ กับพ่อน้องภูผานะคะ บ่ได้เอาสถิติมานำนะคะ เห็นเครื่องบินบ่คุณคะ ไปแล้วค่ะ แต่ว่าแนวทางนี่คือ FC ก็ได้เห็นกันในทุกๆงวดเนาะ ผู้ที่ติดตามตลอดนะคะ แต่ว่าฉบับบ่ได้นับนะคะ เขาดีอีหลีนะคะ แต่ว่าซอง 60,000 ฉบับมีสถิติไว้ให้นำ เพราะว่าได้เอาติดมานำอยู่นะคะ แต่ว่าซอง 50,000 นี่หาบ่เห็นนะคะ แต่ว่ายอมรับเลยว่าเขาดี ฉบับการันตีได้นะคะเนาะ อ่ะ จั่งใดก็รอไปติดตามรับชมเบิ่งนำกัน อันฉบับขอกราบขอบคุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าพี่ๆทุกท่านเนาะ ที่ร่วมทำบุญนะคะ สร้างห้องน้ำนะคะ นำกันเนาะ ตามกำลังศรัทธาเนาะ แล้วแต่นะคะ ผู้ละ 5 บาท 10 บาท เฮาบ่ได้บังคับกัน เป็นการเฮ็ดบุญ สะสมบุญ ผู้ใดมีโชคอยู่แล้วก็ให้มันหมาน ให้ร่ำให้รวยยิ่งขึ้นไปเด้อ เฮ็ดบุญกับฉบับมาแล้ว งวดสิมาก็ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านอีกคือเก่า นะคะ ฉบาขอแสดงความยินดีนำผู้ที่โชคหมานนั่นล่ะค่ะเนาะ ผู้บ่โชคหมานอยากร่วมเฮ็ดบุญได้บ่ ฉบาได้คือกันนะคะเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญกันได้คือเก่านะคะ ก็คือจั่งฉบาเคยแจ้งยอดทั้งหมดที่เราจะสร้างนะคะ อยู่ที่ 20,000 เนาะ แต่ว่าตอนนี้ยอดมันได้อยู่ 4,000 นะคะ 739 บาทนะคะ ซึ่งฉบาก็นำเงินให้ปู่ถวายปู่เรียบร้อยแล้วเงิน 4,000 แต่ว่าก็คือฉบาก็จะซอยปู่เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ จนฮอดได้จำนวนเงิน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้รีบเนาะ ก็ผู้ละ 5 บาท 10 บาทตื่มกันไปค่ะ เพราะว่าก็เอาเฮ็ดจนพอครบ ฉบาก็สิหาซอยปู่จนครบ 20,000 เพราะว่ารวมค่าสร้างค่าหยังเนาะ รวมเฮ็ดห้องน้ำใส่วัดใส่วานะคะ เวลาแขกไปไทมาญาติโยมไปวัดไปวาก็ปลดทุกข์ได้เนาะ ทุกข์หนักทุกข์เบานะคะ เอานะคะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางซอง 50,000 นำกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วเนาะ ซอง 50,000 ล่างนะคะ สองตัวมาแน่นอนหนึ่งตัวนะคะ กับเลขวิ่งของเพิ่นคือการันตีได้แม่นยำนะคะ ฉบาการันตีได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ยังบ่เข้าใจในแนวทางหรือว่าบ่รู้ว่าสถิติเดินดีบ่นะคะ อยากติดตามจั่งซี้นะคะ ฉบาก็เว้าได้คำเดียวว่าแนวทางเพิ่นเข้าดีเดินดีนะคะ การันตีได้ความแม่นเนาะ FC ผู้ที่ติดตามตลอดก็โชคหมานกันอยู่แล้วนะคะ เอา กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะ เอา มาเบิ่งนำกัน เพราะว่าฉบาอยู่มาส่งงานเนาะ มันกะ กล้องกะสิบ่ได้ใส่ขากล้อง บ่ได้ตั้งกล้องนะคะ แต่ว่าโทรศัพท์มันก็มีระบบกันสั่นอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามือเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ถือเอียงไปเอียงมานะคะ วันที่ 1 เด้อบัดเด้อ 1 สิงหา ได้มาแล้วปล่อยเลยนะคะ ฉบาบ่มีกักตัวเลขแนวทางไว้เลยค่ะ ทางช่องเฮา เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดพร้อมนะคะ ฉบาบ่เคยว่า โอ้ย เลขหลุดแล้วมาว่าเข้านี่ ฉบาบ่มีค่ะ กับทีมงานเฮานะคะ เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวฉบาเปิดเบิ่งก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวละ ฉบาสิจดไว้อยู่ในนี่ล่ะนะคะ ถ้าเซียนผู้ใดเพิ่นส่งมาเนาะ เพราะว่าถ้าให้ฉบาไปเปิดหาในไลน์นี่ ฉบาเลื่อนหายากไหมคะ เพราะว่าหยัง มัน โอ้ นะคะ ข้อความฉบานี่เนาะ ทั้ง FC ทั้งหยังเนาะ หลายแฮงนะคะ บัดนี้ มันสิไปเลื่อนหามันก็ลำบากนะคะ เวลาเพิ่นส่งมาแล้วฉบาก็สิเขียนไว้ ใส่ละ ซอง 50,000 ล่าง งวดที่แล้ว 1 กับ 2 รอบนี้มาแล้ว สิได้เฮบ่ค่ะ สิมาบ่รอบนี้ เฮาก็มาลุ้นกันเนาะ 7 กับ 8 7 กับ 8 ค่ะ รอบนี้นะคะ เอาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะคะ ผู้ใดติดตามซอง 50,000 ก็ได้นะคะ รอถ้าเบิ่งเอาใส่กันกับซอง 60,000 ใส่กันกับของน้องเมย่า ของปู่เลิงนกทา ของฉบา บ่เลขมันสิมาชนกันบ่ รอบที่แล้วซอง 50,000 นี่ก็มาชนกับของฉบา ของชนกับของเมย่าคือ 2 นะคะ บัดนี้ 1 นี่นะคะ ซอง 50,000 กับซอง 60,000 มันชนกันที่ 1 นะคะ ออก 1 ออก 21 เลยเนาะ เอารอติดตามกันนะคะ จะชนกี่สำนักนะคะ รอบนี้เฮาสิได้เฮกันบ่ เดี๋ยวเฮาจังมาวิเคราะห์กันอีกนะคะ ถ้าผู้ใด รอบที่แล้วเนาะ ฉบาสรุปแนวทางเลขวิ่ง ฉบาบอกว่าถ้าผู้ใดสิวิ่งล่างให้วิ่ง 2 เนาะ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่า 2112 นี่มันเป็นเลขที่บ่มัก ฉบาก็เลยบ่ซื้อนะคะ บ่ได้ซื้อเพราะว่าบ่มักเนาะ เลข 2112 แต่ว่าแม่นั้นได้วิ่งอยู่เด้อ เพิ่นว่านะคะ ได้เลขวิ่งนะคะ เพิ่นถืกเลขวิ่งอยู่นะคะ เอา ฉบาก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะ โชคหมานกันไปนะคะ อันนี้ออก 21 เนาะ อันนี้ออก 21 นะคะ ขอแสดงความยินดีนำเพิ่นกันแล้วกันเนาะ บ่ว่าสิวิ่ง บ่ว่าสิเอาไปจับคู่เองก็ได้นะคะ เลขซอง 50,000 คือเพิ่นเอามาให้เป็นเลขวิ่ง ถ้าเฮามีเลขวิ่งแม่นๆ เนี่ยเอาไปจับคู่ใส่กันเลยนะคะ แต่ถามว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่มานำกันบ่อยบ่นะคะ กะโดนๆ มาเทื่อแบบ 3 งวด 4 งวดมา หรือว่าแบบเป็น 10 งวดนะคะ แต่ว่าแฮ่งมีเปอร์เซ็นต์มานำกันได้หลายนะคะเนาะ คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่ง มักชอบติดตามได้นะคะ บ่มักปล่อยผ่านเนาะ ฉบากะดีใจนำผู้ที่ถืกทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขจับคู่ บ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะคะ FC ทั้งอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ อยู่หน้าเพจเฟซบุ๊ก ไปติดตามเพจให้ฉบานำเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ลงคลิปแนวทางตัวเลขให้คือกันนะคะ เช้าวันที่ 17 เดี๋ยวฉบาเอาเพจให้เบิ่งเนาะ เพิ่นสิว่าเพจใดฉบาเพจหลายหลาย เจ้าสิติดตามอันใดเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แม่นค่ะ เพจปลอมมันหลายนะคะ อู้ นะคะ โทรศัพท์ฉบาน้องบ่แม่นแตกแล้วบ่ แฮ่งแตก แฮ่งแตกตื่มเนาะ อ่ะ นะคะ เพจนี้นะคะ ไปติดตามให้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เพจฉบาจะนะคะ แอดไปที่ไลน์นะคะ มีเบอร์โทรฉบานำนะคะ แอดไปตามนี้ได้เลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ในเฟซบุ๊กนั่นล่ะ พิมพ์เข้าไปนะคะ ชบาพารวยค่ะ มันเด้งขึ้นตัวนี้นะ แม่นนะคะ แม่นของฉบาละนะคะเนาะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่กับแนวทางของสำนักใด ตอนนี้นะคะ ฉบาก็เพิ่งได้มานี่ล่ะ ของน้องเมย่าฉบาก็ลงไปแล้วเนาะ แล้วก็มาได้ซอง 50,000 เดี๋ยวฉบาก็ต้องรอเบิ่งอีกก่อนว่าเซียนใดเพิ่นจะส่งมาให้ สำหรับแนวทางตัวเลขของฉบา เดี๋ยวฉบาลงให้เนาะ ผู้ที่รอคอยสาย สูตรล่างนะคะ สูตรในตำนาน แล้วก็สูตรที่สองที่ฉบาลงเนาะ มันกอดข้อกันมาเข้าทั้งสองสูตรนะคะ งวดก่อนนั่นก็เข้า 89 โอ้ย ฉบาก็ดีใจนำเอฟซี เมื่อวานนี่สั่นเบิด เลขก็ถืกหลายนะคะ แนวทางตัวเลขนี่เข้าหลายสำนักแฮงนะคะ ดีใจนำเอฟซี แล้วก็แฮ่งเห็นเอฟซีคอมเมนต์ได้อยู่นะคะ ถืกอยู่ ได้นำอยู่ ได้พอค่าขนมหลาน ได้ค่ากับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลานจั่งซี้แหมคะ ฉบาก็ดีใจนำนะคะ เพราะว่าฉบาเฮ็ดแนวทางตัวเลขอยากให้ทุกคนโชคหมาน อยากให้ทุกคนถืกแฮงๆ นะคะเนาะ พยายามหาแนวทางที่เด็ดที่เก่งมาให้นะคะเนาะ เวลาเลขเข้าหลายนี่ก็ดีใจ เพราะว่าเลขเข้าหลายทุกคนที่ติดตามก็แฮ่งจะถืกกันเนาะ ดีใจแฮงนะคะ เมื่อวานนะคะเนาะ เอานะคะ สุดท้ายนี้ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ให้มันหมานร่ำรวยกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ